สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีเช่นเคย เดี๋ยวไปกำลังหากรรไกรจะไปตัดดาวเรืองนะคะ วันนี้อากาศดีมีแดดเล็กน้อยก็เลยจะไปตัดดาวเรืองมาตาก เช้านี้กินข้าวดื่มกาแฟกันเรียบร้อย พ่อบ้านวิ่งเข้าห้องน้ำเลย กาแฟก็เป็นหนึ่งในยาระบายชั้นดีนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เก็บไปให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีแดดอีกเมื่อไหร่ มีมือเดียว อืม ผักเคลไม่ได้เจอแดดเช้ามาสามวันนะคะ งามมากเลย คือเคลอ่ะเขาเป็นพืชที่มาจากต่างประเทศอะค่ะ แล้วเวลาที่เขาเจออากาศหนาวนะ เขาจะใบหยิกมากๆเลย สวยค่ะ ยิ่งช่วงหนึ่งตอนที่พวกเราทำที่ขอนแก่นนะคะ อันนั้นอะใบหยิกแล้วก็งามมากเลยนะ ปีนั้นคือ เอ่อ อากาศหนาวมากเลยนะคะ อืม สลัด ตอนนี้น่าจะติดแล้วนะคะ อีกไม่นานก็คงได้กินแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้เป็นต้น เอ่อ บานชื่นนะ ถ้าไปจำไม่ผิดนะคะ จำไม่ได้ว่าปลูกอะไรไป เขางอกแล้วนะ ใกล้จะได้ชื่นชมแล้วค่ะ วันนี้มีพี่คนสวนมาตัดหญ้า อ๋อ แล้วก็ที่สัญญากับทุกคนไว้ค่ะ ว่าเราจะกินหมูกระทะกัน วันนี้คือคุยกับพ่อบ้านเรียบร้อยแล้วว่าคืนนี้นะคะ เราจะมาเก็บผักบุ้งไปทำหมูกระทะทานกัน นี่ให้ดู มะเขือออกลูกแล้วนะ ฝั่งนี้ก็เป็นดอกแล้วนะคะ อืม งามจริงๆ มาอยู่ที่นี่ประมาณ สามเดือนแล้วนะคะทุกคน มันจะมีคลิปหนึ่งที่ปายบอกว่าตอนนั้นเรามาอยู่ที่เนี่ยครบสามเดือนแล้ว แต่จริงๆคือ สิบห้า เมษายนนี้คือสามเดือนนะคะ <laughs> ตอนนั้นนับผิด ก็หลายๆอย่างเปลี่ยนไปเนาะ ผักผลไม้ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ มะเขือเทศออกเกือบทุกต้นแล้วนะตอนนี้ แล้วก็แปลงเล็กๆนี้นะคะ ไปโรยดาวเรืองฝรั่งเศสลงไป เด็กๆเริ่มงอกขึ้นมาละ พร้อมกับหญ้าด้วยค่ะ
มีวัวกินดีดีนะ นี่เห็นไหม กินเลยเวลา
ค่ะ
ของ ออกกำลังกาย ว่าจะไปตากเอ้างง
ยังไม่เสร็จนะ
ตอนซื้อหม้อมาจากแมคโครไอ้ซื้อจากห้างใหม่ๆหม้ออัตโนมัติใช่ไหมแบบบ้านแมวอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ย่าเขาใส่ไม่ตรงกับล็อกมัน
อ๋อ
ก็บอกว่าโอ๊ยหม้อมันเสีย
อืม
จะพาเขาไปเริ่มเริ่มใช้ทีแรกไปเปลี่ยนเขาละ
ค่ะ
มองหุงมาอีกทีเอ้า อืมเราใส่ไม่ตรงล็อกเอง
อ๋อ
ถ้าถ้าเคลื่อนไปนิดเดียวมันจะไม่ไปเลย
อืมดีแล้วค่ะแบบนี้
หม้อหม้อไอ้อะไร เหลี่ยมๆเงี้ยนะ
อืม
แต่ใช้ดีนะ
ค่ะ
ก็มาซื้อต่อซื้อนี่มาเลยเห็นบ้านแมวใช้ดีไปเลย
แบบไฟฟ้าใช่ไหม เห็นเยอะๆขนาดนี้นะ พอแห้งแล้วค่ะ มาดูกันว่าจะเหลือเท่าไหร่ วันนี้น่าจะได้ประมาณสิบดอกนะคะ <laughs> แม่ตีเล่นฮุลาฮุป <laughs> เดี๋ยวภารกิจวันนี้ค่ะพ่อบ้านเขามีทำกล่องท้ายรถให้ลูกค้าด้วย มีลูกค้าสั่งเข้ามาใน Shopee จริงๆอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะทำกล่องท้ายรถสำหรับ Suzuki Celerio นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราย้ายมาอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างไกลพอสมควร แล้วถ้าเกิดว่าเรายังรับทำอยู่อะค่ะ จะขายราคานี้ไม่ได้แล้ว พ่อบ้านก็เลยไม่อยากให้เรียกว่าเป็นภาระของลูกค้าเนาะที่ลูกค้าจะต้องมาเอ่อจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ เขาก็เลย เลิกทำ ไง
อ่ะ
ตัวสุดท้ายแล้วใช่ปะ
ตัวสุดท้ายอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ถ้าตอนแรก
ก็เราไม่มีอุปกรณ์แล้วอะ
ตอนแรกคือ ไม้ที่เหลือนะ จะเอาไว้ทำแบบ option เสริมนอนในรถของเราเออแล้วทีนี้
<laughs>
ใน Shopee มันเผื่อแบบมีออเดอร์เนาะก็เลย
อืม
เออทำก็ได้
โอเคเป็นตัวสุดท้ายแล้วจริงๆ
ตัวสุดท้ายจริงๆ แล้วก็ต้องมีไอ้นี่สมุดสูตรนะลืมหมดแล้ว
ไม่ได้ทำนาน
เออ
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วได้เวลาทำกับข้าวเที่ยงวันนี้มีส้มตำค่ะ <laughs> เดี๋ยวเข้าสวนมาเก็บผักกัน แวะกันที่พริกสดก่อนเลย ก็เอาเท่าที่มีนะคะ มันแดงแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ มีไม่กี่ลูก ส่วนมากจะเป็นพริกที่ยังไม่แดงเท่าไหร่ ยังเขียวๆอยู่เลย แล้วก็เรามีพริกแห้งนะคะ บัสก็เลยจะเก็บไปผสมเฉยๆ เนี่ยในประมาณสี่ลูก เดี๋ยวไปดูมะเขือเทศกัน โอ้แดงแล้ว <laughs> กำลังเปลี่ยนสีเลยค่ะ เป็นสีชมพู เก็บเลยละกัน <laughs> ฝั่งนี้เป็นมะเขือเทศสีดานะคะ ที่คุณพี่แฟนคลับเขาให้มา ตอนนี้ออกลูกแล้วนะคะ มีมะเขือเปราะ <laughs> ลูกเดียวก็เก็บนะ เก็บเลย นี่ ผักจากสวนหลังบ้านเราเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีผักบุ้งกับผักชีเก็บไว้กินกับส้มตำด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ผักเก็บมาแล้วไปแช่น้ำไว้เนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปสับมะละกอกันค่ะ พร้อมแล้วสำหรับหนึ่งครกนะคะ ไปโอ้ยท้องร้อง ไปไปตำส้มตำกัน มะละกอลูกนี้ไปได้เขามาน่าจะเกือบเดือนแล้วนะคะ คือตอนนี้เหี่ยวหมดแล้ว ก็เลยได้เส้นที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นมะละกอสดๆนะ เส้นจะกรอบมาก ใส่พริกประมาณนี้นะคะ ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ เติมกระเทียมแล้วก็น้ำตาลนะคะ จากนั้นก็มะเขือเทศ มะเขือเปราะ แล้วก็มะนาวทั้งเปลือก ถ้าใครจำได้เนาะ สูตรของปายก็คือน้ำปลาสอง ปลาร้าสามนะคะ เป็นช้อนใหญ่แบบนี้เลยนะ
วันนี้ปายทำส้มตำให้กินนะครับผม ส้มตำขนมจีนมี หนังไก่ด้วย แล้วก็มีผักที่สวนของเรานะครับ ผักบุ้งกับผักชี โอ้โห น่ากินมากเลย
เอาข้าวไหม
ไม่หรอกกินขนมจีนก็พอแล้ว
โอเค
เอ่อโอเคครับทุกคนขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ทำกล่องหลังรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับทำธุระแล้วก็ซื้อหมอซื้อของทำหมูกระทะนะครับผม ตามที่ได้คุยไว้หลายวันแล้ว แต่ไม่ได้ทำสักที วันนี้แหละจะได้ทำกินสักทีนะครับ ตอนเย็นๆ ดัง นอนนั่งนอนขวางทางอยู่นี่ ออกมา ดัง ดัง เออ
ตอนนี้เรามาโลตัสกันนะคะ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ วัตถุดิบไปทำหมูกระทะเย็นนี้ ไปซื้อฟักทองด้วย ไปทำสังขยาฟักทองค่ะ อันนี้เราซื้อแต่พวกวัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์เนาะที่เราปลูกไม่ได้
อืม
<laughs> ส่วนผักต่างๆก็อยู่ที่ฟาร์ม
อ่า ใช่ใช่ อันนี้ไปคืนก่อน <laughs> ได้อันนี้มาใหม่
โอเค อ่า
จริงๆมันต้องใช้เนื้อกระเทียมดองไง ตอนแรกเนื้อก็ไม่มี ก็เลยซื้อเป็นน้ำอย่างเดียว
โอเค
โอเคครับ ได้เวลากลับบ้านละ เดี๋ยววันนี้ทำหมูกระทะอร่อยๆกินกัน
โอเค
ก็เดี๋ยวป้าทำน้ำจิ้ม ส่วนมาก็ไปเก็บผัก
ได้ โอเคค่ะทุกคนได้เวลาเตรียมอาหารเย็นตอนนี้เวลาหกโมงสิบนาทีนะคะ เตานี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลยนะ ส่วนผักนี่ก็เก็บสดๆจากในฟาร์มของเราเองนะคะ มีเคล มีผักบุ้ง มีขึ้นช่ายด้วย แล้วก็ต้นหอมอวบๆเลย อันนี้ไปเก็บมาแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที เห็นพ่อบ้านบอกจะโชว์ฝีมือทำน้ำจิ้มใช่ไหม
อ่ะ เออทำหมักหมูแล้วก็ทำน้ำจิ้มเอง
สูตรไหน
สูตร Google
<laughs> สูตร Google โอเค มาดูวัตถุดิบของเรา อืม เห็นมีซื้อกระเทียมนะคะ มีน้ำตาลปี๊บด้วย พริก แล้วก็เป็น เอ่อ คนอร์นะคะ ผงปรุงรสหมู เดี๋ยวจะหมักหมูก่อนใช่ปะ
อืมหมักหมูทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าจะใส่แป้งมันกับผงฟูด้วย เขาบอกว่ามันเป็นสูตรที่แบบว่าทำให้หมูนุ่มอ่ะเหมือน
อืม
เหมือนที่เราไปกินร้านหมูกระทะแหละหมูมันจะเด้งๆหน่อย
ต้องนี่ด้วยปะ เบกกิ้งโซดา
ใช่ใช่ไอ้
อ๋อ
ไหนวะสักที่หนึ่งนี่แหละ
โอเค แล้วต้องใส่ไข่ด้วยไหม
ใส่ไข่หนึ่งฟอง
อืม โอเค ใกล้ได้เวลาทานข้าวแล้ว จุดเทียนกันยุงทิ้งไว้สักหน่อยค่ะ อ๋อ มีเศษอะไรอยู่ตรงนี้ ของก้านเคล ระหว่างรอพ่อบ้านเตรียม เนื้อสัตว์หมักเนื้อแล้วก็ทำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆ วันนี้พี่คนสวนเขาตัดหญ้านะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะ ไปชอบชอบกลิ่นหญ้าที่เพิ่งถูกตัดนะคะ นี่ คือตรงเนี้ยเรียบไปหมดเลย สะอาดมาก <laughs> พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วค่ะ ตอนนี้สีแดงสดเลยเนาะ โอ้โห ลมอ่อนๆค่ะ วันนี้ลมไม่แรงมาก ไม่มีเมฆด้วย เฮ้ย ขโมยผักเหรอ
อ่ะ รากผักชี
อ๋อ เอารากผักชี <laughs> เดี๋ยวไปดูพ่อบ้านต่อประปาไว้ค่ะ นี่ก็คือจะเชื่อมมาจากด้านโน้นนะคะ หลังห้องน้ำเลย ตอนนี้ต่อท่อแล้วก็เอาลงดินเรียบร้อย เดี๋ยวกระท่อมของเราจะมีน้ำใช้แล้วนะ ฝั่งนี้ก็ต่อเข้าห้องน้ำเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนชักโครกด้วย
ต้นมันไม่ค่อยงาม
ผลงานแม่ย่า ถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินด้วย แปลงนี้งามมากเลยนะ ย้ายมากินบนดาดฟ้าค่ะ กับบรรยากาศต้นกล้วยแล้วก็วิวภูเขา เดี๋ยวนี้ไป ก่อไฟก่อน ตรงนี้เป็นถ่านนะคะ แล้วก็มีทิชชู่ชุบน้ำมัน คือเราสามารถใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เชื้อเพลิงได้เลย ทิชชู่ชุบน้ำมันนี่คือเชื้อเพลิงอย่างดีมากเลย แป๊บเดียวติด
อันนี้ปั่นน้ำจิ้มเสร็จแล้ว
อืม
ยกก็เป็นอย่างนี้เลย ก็เวลากินก็ใส่ถ้วยแล้วก็ <laughs> ค่อยเอาไปล้างนะ
อือฮึ
แล้วก็จุดเทียนหอมไว้ข้างล่างนี้นะครับผม ก็ กันยุงไล่ยุงได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าลมไม่แรงเนี่ยเราจุดอันเดียวก็เอาอยู่เลยนะ บรรยากาศดีไหมแม่
ดีมากเลย
เออ
ภูเขาต้นไม้โอ้พระอาทิตย์กำลังตกดินน่ะเห็นไหม
ดูดิ เอออาทิตย์อาทิตย์ตกไปแล้ว
กำลังตกดินตกไปแล้ว
<laughs> เออมีวิวภูเขานะครับผมตรงนี้
โอ้โหบรรยากาศดีมาก
เอออากาศก็กำลังเย็นๆดีนะครับ
ๆฟ้าก็สลัวสลัว
ขนาดพอดีอยู่นะโต๊ะปิกนิกใช่ไหม <laughs> นั่งกับพวกเก้าอี้แคมปิ้งอย่างนี้นะครับ ได้สบายๆเลย ก็วางของอะไรได้หลายๆอย่างเนาะ
อากาศดีมากเลยฝั่งทิศตะวันตก
เออเพิ่งพูดไปเมื่อกี้
มี ละ มีพระจันทร์ด้วย สวยนะ
อ๋อ เออนี่ ฟ้ากำลังเหลืองเลย
ฟ้าเหลือง เตาได้ที่แล้ว
อ่า อันนี้หมูหั่นเองนะ อาจจะ <laughs> หนาไปหน่อย ก็หมักแต่ว่าคิดดูมันนุ่มอยู่นะเนี่ย อืมจะได้เปิด ร้านหมูกระทะแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> จะดี อันนี้เป็นส่วนสันคอ เอ้ยไม่ใช่สะโพกใช่ปะ
อ่าสะโพกใช่เพราะว่าสันคอหมดจะเอาสันคอตอนแรก
อืม ตรงนี้เป็นน้ำซุปที่เราใช้น้ำดื่มนะคะ แล้วก็ใส่คนอร์ซุปก้อน เพราะว่าไอ้ที่หมักหมูก็มีผงปรุงรสเยอะเหมือนกันนะ
เออ
ใช่ไหม แต่มันก็จะไหลลงน้ำ
น้ำจิ้มยังไม่ได้ลองชิมเลยอันนี้คือแบบ สูตรจาก Google เลยนะครับ
อ๋อ ขอลองหน่อย อืม อร่อย แต่ว่าว่า
เหรอ
มันได้กลิ่นของความเป็นพริกสดอะ และมันทำให้รู้สึก เอ่อ จะบอกว่ามีกลิ่นเขียวๆ
อ๋อ
เออ ประมาณนั้น
เขาบอกว่าให้ใส่พริกแดงแต่เรามีแต่พริกเขียวอ่ะ
อืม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 มีน่าล่ะ เพราะว่าถ้าถ้าแบบคนที่ไม่ชอบอะกลิ่นเหม็นเขียวมันจะตีขึ้นเลย
อ่า
เออ
แล้วก็เขาให้ใส่ผงชูรส แต่แต่ว่าเราไม่มี
แต่ว่า ก็เลยไม่
ก็เลยไม่ใส่
โอเคไหนลองชิมกับผัก
ใส่น้ำตาลน้อยลงด้วย
อืม ว่าอร่อยนะ
เหรอ
มันมีความเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ มีกลิ่นของพริกสด
อืม
ที่เป็นพริกเขียวอ่ะ อืม
มีเปรี้ยวเพราะว่าน้ำส้มสายชูกับกระเทียมดองใช่ไหม
หวานหน่อยๆอืมอืม
อ่า
กลิ่นโดดเลย อร่อย ผักก็ผักเรา นึกถึงตอนที่เราอยู่ขอนแก่นอะแล้วก็กินหมูกระทะที่บ้านสวน ที่ที่เนี่ย เขาดาว
กินกินบ่อยที่นั่น
เขาดาวบนดาดฟ้ากินหมูกระทะ
นี่ครับน้ำจิ้ม ทำเอง อืม อืม เปิดร้านได้แล้ว <laughs> ปรับสูตรอีกนิดนึงนี่คือแบบ แจ่มเลย
อืม
อันนี้คือครั้งแรกยังอร่อยแล้วนะ ทำน้ำจิ้มเองนี่แบบ อร่อยเฉยเลยว่ะ
อืมแต่ว่าก็จะใช้พริกพริกแดงใช่ปะ
อืมต้องใช้พริกแดง
อืม
วันนี้เป็น เป็น vlog สำหรับ วันของหมูกระทะแล้วกัน <laughs> เป็น vlog ของหมูกระทะไปเลยนะครับวันนี้
ยกให้
อร่อย
แม่กินไหมคะ
ไม่
อร่อยอร่อยโคตรอร่อยเลยแม่
อร่อย ให้ดูก่อนว่าแม่นี่หอบไอ้อะไรนะ เส้นใยกล้วยเอาไปสานหมวกนะคะ ถ้าใครที่ได้ซื้อเทียนหอมไปก็จะบอกว่านี่คือเป็นฝีมือแม่ย่านะที่เป็นหมวก
เออ ออกไปทำยันห้องนอน
ตั้งใจทำ
มาครับหมูทะต่อนี่น้ำจิ้มราดอย่างนี้เลย
อืม
ครบสูตรทั้งหมูวุ้นเส้นผัก เป็นวันของหมูกระทะจริงๆวันนี้
<laughs> โอ้ยลวก
อุ้ย
ว่าลืมใส่ไข่เปล่า
อยากได้น้ำจิ้มแบบหวานน้อยต้องทำเอง
อืม พันท้ายว่าแน่แล้ว มาเจอ พันลำ เอ้ย <laughs> น้ำจิ้มตาตี
อืม หรือป้าถูกกับน้ำจิ้มวะ ทำแต่ก่อนทำอะไรนะ น้ำจิ้มบาร์บีคิวใช่ไหม
อืม
หรือจะเปลี่ยนมาทำเป็น น้ำจิ้มหมูกระทะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละอย่าง เอาผักเคลให้อยู่ตัวก่อน
ผักเคลยังไม่พอขายแล้วแหละตอนนี้ครับท่านผู้ชม ไม่พอขายนี่คือขายดีเหรอ
เปล่า มีน้อย
น้อย
ว่าจะขอหมูอีกหน่อย
เพราะว่ามันต้องขยายไปเรื่อยๆอะครับมันทำแบบตุ้มเดียวไม่ได้
อืม
ถ้าทำตุ้มเดียวปั๊บ แมลงก็จะมาจับจองกันแล้วก็จะแก้ปัญหายาก
นมาถ่ายรูปไปให้เพื่อนๆในแฟนเพจ Facebook ทุกคนสามารถติดตามเราได้ที่แฟนเพจ Facebook ได้เหมือนกันนะคะ นอกจาก YouTube แล้วก็ยังมี IG เนาะ
อืม
Instagram แล้วก็ TikTok เหมือนกันนะคะ ชื่อเดียวกันเลย Around the Foo
แต่ส่วนมากก็จะอัพอัพในเพจครับ ลาทุกคนปิด vlog ด้วยหมูกระทะ
อือฮึ
อันโอชะน้ำจิ้มก็ทำเองหมูก็หมักเองนะครับผักก็ผักของเราเองวันนี้เป็นวันของหมูกระทะจริงๆ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกับพวกเราใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
อืม มาต้องกินปิดท้ายสักคำ
มา ลาทุกคนไปด้วย เอ เอส เอ็ม อาร์ กับช็อตหมูกระทะช็อตนี้ค่ะ